คลองสาม
เอาเงินทองเอาเงินทอง
ต่อเงินต่อทอง
ที่คุณออกออกไปวัดไอ้นี่ได้วัด
เป็นเครื่องรางที่
ตรงไปเลยแหละตรง
นิยม
เข้าไปทางวัดหนองแขม
เอามาติดตัว
เข้าไปทางวัดหนองแขม
เพราะ ชื่อดี ก็คือ ต่อ ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไม่รู้จักจบ ตัวต่อก็เป็น จำพวกแมลง เช่นเดียวกับผึ้ง เช่นเดียวกับแตน อีต่อ แตน อย่างเงี้ย แต่เขานิยม เอาต่อ มา ทำเป็นเครื่องราง แต่ก็จะคู่กันทั้ง
โรงตะปูอะ
ต่อเงินต่อทอง
ที่รถขายผ้ากันเยอะๆอะ
อ๋อ
อยู่อยู่ใกล้ๆกับโรงตะปูเลย